คำยืนยันเชิงบวก สร้างความเชื่อใหม่ที่เป็นไปได้ ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การงาน หรือความอุดมสมบูรณ์ใดที่คุณต้องการ ฝึกใช้คำยืนยันเหล่านี้ พูดตามในใจ หรือออกเสียงก็ได้ ควรฟังต่อเนื่องอย่างน้อย ยี่สิบเอ็ด วัน ตอนนี้ฉันกำลังสร้างสถานะทางการเงินอย่างง่ายดาย ผ่อนคลาย ตอนนี้ฉันสร้างความร่ำรวยในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ตอนนี้ฉันสร้างความร่ำรวยในช่วงเวลาที่เหมาะสมและดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ฉันเฉลียวฉลาดด้านการเงิน ฉันมีไหวพริบด้านการเงิน ฉันควบคุมบริหารจัดการเงินได้ ฉันกำลังสร้างความสำเร็จทางการเงิน ตอนนี้ฉันกำลังสร้างชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ ฉันกำลังบรรลุเป้าหมายในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันมีเวลามากมายที่จะทำสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันกำลังสร้างความสำเร็จทั้งปวงในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ตอนนี้ฉันผ่อนคลายและสนุกสนานกับการทำงาน ตอนนี้ฉันสามารถบรรลุทุกสิ่งได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพ ยิ่งฉันสำเร็จในชีวิตมากเท่าไหร่ ยิ่งฉันมีเงินเข้ามาในชีวิตมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีพลังมากขึ้น ที่จะทำดีต่อตัวเอง ต่อผู้อื่น และต่อโลก ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในโลกที่ปลอดภัยและมหัศจรรย์ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันมีความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ ความสัมพันธ์ของฉันเป็นไปได้ด้วยดี ความสัมพันธ์ของฉันดีงาม ง่ายดาย และเบาสบาย ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันจำเป็นต้องมี ตอนนี้ฉันกำลังสร้างความสำเร็จตามแบบของฉัน ฉันกำลังสร้างชีวิตตามแบบที่ฉันฝัน ในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันสร้างความมั่งคั่งในแบบที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงินในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ฉันสร้างชีวิตที่ดีในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันมีความมั่งคั่งที่ต่อเนื่องและเป็นไปด้วยดี ความสำเร็จของฉันดีงาม ง่ายดาย และเบาสบาย ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันมั่งคั่งร่ำรวยในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย เต็มไปด้วยความสุข ตอนนี้ฉันกำลังสร้างสถานะทางการเงินอย่างง่ายดาย ผ่อนคลาย ตอนนี้ฉันสร้างความร่ำรวยในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ตอนนี้ฉันสร้างความร่ำรวยในช่วงเวลาที่เหมาะสมและดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ฉันเฉลียวฉลาดด้านการเงิน ฉันมีไหวพริบด้านการเงิน ฉันควบคุมบริหารจัดการเงินได้ ฉันกำลังสร้างความสำเร็จทางการเงิน ตอนนี้ฉันกำลังสร้างชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ ฉันกำลังบรรลุเป้าหมายในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันมีเวลามากมายที่จะทำสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันกำลังสร้างความสำเร็จทั้งปวงในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ตอนนี้ฉันผ่อนคลายและสนุกสนานกับการทำงาน ตอนนี้ฉันสามารถบรรลุทุกสิ่งได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพ ยิ่งฉันสำเร็จในชีวิตมากเท่าไหร่ ยิ่งฉันมีเงินเข้ามาในชีวิตมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีพลังมากขึ้น ที่จะทำดีต่อตัวเอง ต่อผู้อื่น และต่อโลก ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในโลกที่ปลอดภัยและมหัศจรรย์ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันมีความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ ความสัมพันธ์ของฉันเป็นไปได้ด้วยดี ความสัมพันธ์ของฉันดีงาม ง่ายดาย และเบาสบาย ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันจำเป็นต้องมี ตอนนี้ฉันกำลังสร้างความสำเร็จตามแบบของฉัน ฉันกำลังสร้างชีวิตตามแบบที่ฉันฝัน ในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันสร้างความมั่งคั่งในแบบที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงินในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ฉันสร้างชีวิตที่ดีในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันมีความมั่งคั่งที่ต่อเนื่องและเป็นไปด้วยดี ความสำเร็จของฉันดีงาม ง่ายดาย และเบาสบาย ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันมั่งคั่งร่ำรวยในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย เต็มไปด้วยความสุข ตอนนี้ฉันกำลังสร้างสถานะทางการเงินอย่างง่ายดาย ผ่อนคลาย ตอนนี้ฉันสร้างความร่ำรวยในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ตอนนี้ฉันสร้างความร่ำรวยในช่วงเวลาที่เหมาะสมและดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ฉันเฉลียวฉลาดด้านการเงิน ฉันมีไหวพริบด้านการเงิน ฉันควบคุมบริหารจัดการเงินได้ ฉันกำลังสร้างความสำเร็จทางการเงิน ตอนนี้ฉันกำลังสร้างชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ ฉันกำลังบรรลุเป้าหมายในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันมีเวลามากมายที่จะทำสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันกำลังสร้างความสำเร็จทั้งปวงในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ตอนนี้ฉันผ่อนคลายและสนุกสนานกับการทำงาน ตอนนี้ฉันสามารถบรรลุทุกสิ่งได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพ ยิ่งฉันสำเร็จในชีวิตมากเท่าไหร่ ยิ่งฉันมีเงินเข้ามาในชีวิตมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีพลังมากขึ้น ที่จะทำดีต่อตัวเอง ต่อผู้อื่น และต่อโลก ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในโลกที่ปลอดภัยและมหัศจรรย์ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันมีความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ ความสัมพันธ์ของฉันเป็นไปได้ด้วยดี ความสัมพันธ์ของฉันดีงาม ง่ายดาย และเบาสบาย ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันจำเป็นต้องมี ตอนนี้ฉันกำลังสร้างความสำเร็จตามแบบของฉัน ฉันกำลังสร้างชีวิตตามแบบที่ฉันฝัน ในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันสร้างความมั่งคั่งในแบบที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงินในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ฉันสร้างชีวิตที่ดีในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันมีความมั่งคั่งที่ต่อเนื่อง และเป็นไปด้วยดี ความสำเร็จของฉัน ดีงาม ง่ายดาย และเบาสบาย ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดาย และผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพ และเป็นบวก ฉันมั่งคั่งร่ำรวย ในแบบที่ง่ายดาย และผ่อนคลาย เต็มไปด้วยความสุข ตอนนี้ฉันกำลังสร้างสถานะทางการเงินอย่างง่ายดาย ผ่อนคลาย ตอนนี้ฉันสร้างความร่ำรวย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ตอนนี้ฉันสร้างความร่ำรวยในช่วงเวลาที่เหมาะสม และดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ ฉันเฉลียวฉลาดด้านการเงิน ฉันมีไหวพริบด้านการเงิน ฉันควบคุมบริหารจัดการเงินได้ ฉันกำลังสร้างความสำเร็จทางการเงิน ตอนนี้ฉันกำลังสร้างชีวิตอันอุดมสมบูรณ์ ฉันกำลังบรรลุเป้าหมายในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพ และเป็นบวก ฉันมีเวลามากมายที่จะทำสิ่งที่ฉันต้องการ ฉันกำลังสร้างความสำเร็จทั้งปวง ในแบบที่ง่ายดาย และผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพ และเป็นบวก ตอนนี้ฉันผ่อนคลายและสนุกสนานกับการทำงาน ตอนนี้ฉันสามารถบรรลุทุกสิ่งได้อย่างง่ายดายและมีประสิทธิภาพ ยิ่งฉันสำเร็จในชีวิตมากเท่าไหร่ ยิ่งฉันมีเงินเข้ามาในชีวิตมากเท่าไหร่ ฉันยิ่งมีพลังมากขึ้น ที่จะทำดีต่อตัวเอง ต่อผู้อื่น และต่อโลก ตอนนี้ฉันอาศัยอยู่ในโลกที่ปลอดภัยและมหัศจรรย์ ฉันมีความสัมพันธ์ที่ดีกับตัวเอง ฉันมีความสัมพันธ์ที่ซื่อสัตย์ ความสัมพันธ์ของฉันเป็นไปได้ด้วยดี ความสัมพันธ์ของฉันดีงาม ง่ายดาย และเบาสบาย ฉันมีทุกสิ่งที่ฉันจำเป็นต้องมี ตอนนี้ฉันกำลังสร้างความสำเร็จตามแบบของฉัน ฉันกำลังสร้างชีวิตตามแบบที่ฉันฝัน ในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันสร้างความมั่งคั่งในแบบที่ฉันต้องการ ฉันมีอิสรภาพทางด้านการเงินในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย ฉันสร้างชีวิตที่ดีในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันมีความมั่งคั่งที่ต่อเนื่องและเป็นไปด้วยดี ความสำเร็จของฉันดีงาม ง่ายดาย และเบาสบาย ฉันประสบความสำเร็จอย่างง่ายดายและผ่อนคลาย ในหนทางที่ดีต่อสุขภาพและเป็นบวก ฉันมั่งคั่งร่ำรวยในแบบที่ง่ายดายและผ่อนคลาย เต็มไปด้วยความสุข ฉันประสบความสำเร็จและร่ำรวยอย่างรวดเร็ว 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 ฉันประสบความสำเร็จและร่ำรวยอย่างรวดเร็ว